นั่นแน่ เห็นแล้วใช่ไหม เฮาสิพามาใดนี่ น้ำตกตาดโตนครับ ตอนนี้เขาก็มาถึงละ เหลืออีกระยะทางประมาณสามร้อยเมตรครับย่างไปตรงตัวน้ำตกครับ พวกครับ ทางไปน้ำตกครับนะครับเป็นลำธารน้อยๆครับ สะพานแขวน พาแวะเบิ่งข้างทางครับ โอ้โห ห่วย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  <laughs> ว้าว ไปครับย่างต่อย่างต่อเดี๋ยวไปเบิ่งต่อครับ ตอนนี้เขาก็ย่างมาได้ประมาณ ร้อยกว่าเมตรแล้วครับ โดดหน้าไปเบิดแก้วนั่นเลยครับสวัสดีฮอดครับ ความสวยงามรอเขาอยู่ข้างหน้าครับ ไปย่างกันต่อไปครับผม เอาครับ เหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ข้างบนก็มีห้องน้ำนะครับ นี่บ้านพักเจ้าหน้าที่ มีซุ้มขายของนะครับ เริ่มหอบได้ปะเนี่ย ตายแดดอะ รอแหล่กับแดดประเทศไทยครับ เดี๋ยวตรงน้ำตัวกันร่มรื่นนะครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไปเดินกันต่อไป
โอ้สงสารเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่กล้าไปท่าเถอะ
ถึงแล้วครับถึงแล้วไปย่างลงไปเบิ่งน้ำกันฮะ ถึงแล้วครับน้ำตกครับถึงแล้ว ไปครับ ย่างเบิ่งตรงเลยน้ำต่อครับ คนก็ไหลเลยครับ ลมรื่นครับลมรื่น ไปครับพาเบิ่งคนเล่นน้ำ คนกำลังทยอยมาครับ คนหลายครับมื้อนี้ครับ คนนี่ฮ้อนน้ำผึ้งเย็นครับ เด็กน้อยเล่นน้ำครับ น้ำเย็นสบายครับได้เวลาเล่นน้ำแล้ว สดชื่นครับ ใต้ร่มไม้ครับ ตามมาตามมาเด็กๆตามมา ตรงตรงนี้ก็เป็นเป็นไม้รับครับเหมือนที่พื้นที่ส่วนตัวครับเล่นกันอยู่สองสามคนครับ ตรงคนเยอะๆเราไม่ไปครับ น้ำใสไหลเย็น โอ้ย เย็นสบายครับ ยิ่งค่ำยิ่งเย็นสบายครับตอนนี้บ่ายสองครึ่งครับดูบรรยากาศครับ ร่มรื่นครับ